วันอยู่ดีไม่ว่าดี กูก็อยากเล่นเกมเฮียนี่ กูเลยโหลดมา ดูซิว่ากูยังฝีมือยังจะกระจอกเหมือนเดิมไหมเนี่ย ทำ limit เอาไป bonus stage ปิดเพราะกูไม่ชอบ เล่นแม่งเลย แล้วกูเล่นเป็นอยู่2ตัว ไอ้แจ็ค กับอีวิลริว นี่กูอยากเล่นอีวิลริวใส่แม่งเลย คิดถึงสัสๆกับเกมเฮียนี่ โอ้โห แคมมี่ CQC กูแตก กูเจอแคมมี่กูแตก ซ้อมดิ เอ้ย กูโดนบอทตบ กูโดนบอทตบ บนล่าง โอ้ย โดนจับ โดนจับ โชริวเคนเนี่ยไปอ่ะฮาโดเคนนี่ ฮาโดเคนไม่ทันนะครับ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ กูโดนบอทตบ กูโดนบอทตบ <laughs> งอะ ได้นะมึงได้นะ เตะเตะนี่มานี่กูเต้นท่าบ้าง โชริวเคนโชริวเคนนี่ ฮาโดเคนฮาโด โชริวเคนโชริวเคนนี่ฮาโดฮาโดเคนฮา โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยสไลด์ไม่ทันไม่ทันขอเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ไม่ไหวแล้วอันตี สไลด์ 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 สไลด์ทิ้ง <laughs> ไอ้กูเล่นตีนนะ ไอ้เหี้ยพุ่ง โชริวเคนโชริวเคน จับเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งจับกูกัน โอ้โอ้เคาน์เตอร์วะ บนล่าง บนล่าง นี่กูชนะบอทแล้ว <laughs> กูโดนบอทตบที่แรก เฮ้ยกูแบบ หืดขึ้นคอ เฮ้ย ไอ้เจ๊ก มาดิเฮียเฮียเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อน โชริวเคนแล้วก็ ฮาโดเคนกลับหลังเออลูกไฟไม่ได้ สไลด์หนอนฮาโดเคนกับ โอ๊ะไม่ทัน ฮาโดเคนกลับหลัง โชริวเคนสวน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไฟหลงไฟหลงโชริวเคนย้อนหลัง ตู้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 บล็อกไม่ทัน โชริวโอ๊ยโอ๊ยลูกเตะไฟ กูก็ว่ากูเคยดูหนังมึงใช้กระบอกสองท่อนไหมวะ บล็อกกูบล็อก นี่ไม่ทันนี่เคาน์เตอร์ กูทิศกูคอนโบจับทุ่ม ต่อยเตะ โอ๊ยโอ๊ยทำท่าไม่ทันโอ๊ย หลังกับหลังกับหลังแม่งบล็อกทันโชริวเคน เฮ้ยกูก็ได้เอา คอมโบนี่หว่าไปกูไม่ได้วะ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้ไอ้ไอ้เกือบชนะกูแพ้ไม่ได้ด้วยแพ้กูจบทันที เฮ้ยแล้วกูก็ลืมทำท่าส้นตีนเนี่ยนี่เลย ตื่นขึ้นมา ไม่ทันเออ โอ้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 ยโอ้ย ต่อยล่างขึ้นบนฮาโดเกมไม่ทัน แย่ละ เล่นตีนแป๊บ เฮ้ยกูขอ ตบล่างไม่ทัน Double KO what the fuck แตกคู่ไอ้เหี้ย กูเหวอเลย Double KO ไอ้เหี้ย แล้ว โชริว เคนโชริวเคนหลังหน้ากับหลัง เหี้ย ไปเลย อันติเมต หลังหน้า หลังหน้า หน้าหลัง ไปก่อนมึงไปก่อน กลับหลังหนึ่งหน้า นี่ไงกูตบมึงแล้ว เฮีย ตัวนี้ไม่เคยสู้เลยลืมไปแล้วว่า ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นจับ โอ้ไอ้เหี้ยเล่นตีนเก่ง บล็อกได้หมดเลยอ่ะ พูดเลยเถอะ เฮ้ย สวยกูไม่ทันบล็อกโอ้ ultimate combo กูอกแตก ultra combo เลยทีเดียว เฮ้ย ไอ้เหี้ยคาถายังเงา ไอ้เหี้ย เก่งจับเหรอมึงอะเก่งจับเหรอมึงอะเก่งโอ๊ย เก่งจับแล้วมึงอะ เออใช่แม่งเก่งจับ เอ้ยไอ้เหี้ยมันเก่งจับไอ้สัตว์ เฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยมันเก่งจับจริงด้วย ไอ้เหี้ยมันเก่งจับไอ้สัตว์กูเลิก ไอ้เหี้ยนี่ขี้พุ่งมาเปลี่ยนท่าก่อน นี่ เปลี่ยนเป็นหมัดมือก่อนไม่ใช่แบบจก เปลี่ยนกระบวนท่าแป๊บ กูบอกไม่ทันแน่นอน เรียบร้อย เปลี่ยนท่า โอ๊ยโอ๊ย ไอ้เหี้ยแล้วกูท่าได้อยู่ <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วกู ไอ้ดิ มามึงต่อกู มาต่อกูดิเหี้ย เปลี่ยนท่า อ่ะเปลี่ยนท่าอีกทีนึงอ่ะเปลี่ยนท่าอีกทีโอ๊ะ ตายซะ จับท่าสะ กูขอจับท่าสะกดหลังนี่ ไอ้เหี้ยหน้ากูกำลังเวอะ แย่ละ กูกันทันจับหน้าสะกดไม่ทัน ไอ้เหี้ยโดนมงหัวมาดิ จับหน้าสะกดจับหน้าสะกด จับหน้า เลิก